ถูกกฎหมายแต่มันก็บ่มีปัญหาแต่ว่าข่มขืนกระทำชำเราพระพุทธเจ้าว่ามา 2,500 กว่าปี ติดข้อติดขังก็ เอาตัวอย่างง่ายๆเนี่ยข้อที่4ข้อที่4คืออย่างปิยวาจา เนาะอู้ที่บัดจริงใส่การโกหกตอแหลใส่การพี่น้องเอาสิ่งที่บัดจริงใจมาอู้ใส่กันมูนี้ผิดศีลผิดธรรมพุทธเจ้าทั้งนั้นถามว่าผิดกฎหมายก่อนแน่นอนแต่กฎหมายจะยอมรับหรือไม่นั้นแถมเรื่องหนึ่ง มันผิดแน่นอนอยู่แล้วอ่ะท่านสิ่งเหล่านี้ยังเราหันมาเดียวเนี่ยหลอกลวงกันสปาสปันผู้อันปันเจือขายของออนไลน์กับอย่างสปามันมีแต่หลอกลวงกันนะท่านแต่คำสอนพระพุทธเจ้าพ้นมาพ้นไม่ใช่หลอกลวงพระพุทธเจ้าสอนอย่างเดียวก็คือคนเราต้องมีสัจจะความจริงใจซึ่งกันและกันเราอยู่ด้วยกัน อันนี้คือสิ่งข้อสี่สิ่งข้อที่ห้าคืออย่างสิ่งเสพติดสิ่งเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายคือเหล้ากับบุหรี่ เหล้ากับบุหรี่เนี่ยท่านมันถูกต้องตามกฎหมายนี่บักกี้วันก็ลงไปบรรยายในโรงงานยาสูบเชียงใหม่กระทรวงการคลังและหมู่เฮาทั้งหลายลองคิดตราบใดที่ยังมีโรงงานยาสูบกระทรวงการคลังตราบใดที่ยังมีโรงงานสุราบางยี่ขันสิ่งเหล่านี้คนไทยเลิกมาได้ แต่คนไทยเฮาบ่ฮู้จักคำว่าประมาณบ่ฮู้จักการบ่ฮู้จักกาลเวลา ที่ประเทศสแกนดิเนเวีย นอร์เวย์เดนมาร์กแล้วก็ นอร์เวย์เดนมาร์กแล้วก็สวีเดน รถที่เพิ่นจะนำนักท่องเที่ยวนี่นะ ก่อนที่คนขับรถจะขึ้นขับรถนี่ท่านก็จะต้องมีที่เป่าแอลกอฮอล์ก่อนนะท่านจักมาเป่าแอลกอฮอล์ภายใน20 วินาที ถ้ามีกลิ่นแอลกอฮอล์น้อยเดี๋ยวรถก็สตาร์ทบัติดเลยนะ นั่นคือกฎของเปิ้น ของเฮานี่นะพอตาเปิ้นซึกอ่ะ เจ้าว่าเด้อไม่อยากเฮ้ยมีเพื่อนโชคอย่าเลยอย่า มันโอ้ยากอะ อันพวกเฮาหมู่ท่านทั้งหลายใหญ่กว่าจ้างเด้ออันในเรื่องศีลธรรมพุทธเจ้ากฎหมายบ้านเมืองก็เลยเอามาเป็นเรื่องหมู่นี้แล้วก็เลยบอกว่าเหล้ากับบุหรี่เป็นสิ่งที่เสพติดถูกต้องตามกฎหมาย ท่านหันสายการบินทั่วโลก บัเสิร์ฟบุหรี่แต่เสิร์ฟเหล้าแล้วท่านถามว่าระหว่างเหล้ากับบุหรี่อันใดอันตรายมากกว่ากันเนาะ ถึงวันเนี่ยมีก็ปัญหาก็ย้อนเรื่องเหล้าเรื่องยานั่นแหละเพราะฉะนั้นเปิ้นบัญญัติออกมาว่าการดื่มสุรามีโทษ6 อย่าง
พี่ตอบเสียหน่อย แต่ว่าทีมงานเราแก้ไขแล้วไม่ทราบว่าเสียงดีขึ้นไหม
1 เสียทรัพย์ 2 ก่อการทะเลาะวิวาท 3 เสียสติ 4 เกิดโรค 5 บั่นทอนกำลังปัญญา 6 ถูกตีเตียน บุหรี่มี5อย่างมะเร็งหลอดลมหัวใจสมองมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ อันนั้นนะท่านเปิ้นบอกว่ามนุษย์คนเรามีเหตุเอียมีอย่างเสียอย่าง บางคนก็บอกว่าบุหรี่อันตรายบางคนก็บอกว่าเหล้าอันตรายเอาละสรุปง่ายๆจะจบแล้วท่านขอโทษเตือนด้วยความเคารพท่านว่าบุหรี่กับเหล้าอันใดอันตรายในความคิดเอาอย่างเดียว
เราครับ
เหล้าและท่านเหรอ บุหรี่ท่านก็ เอาท่าน
บุหรี่
บุหรี่ท่านก็เนี่ยคนเราถ้าว่าไผ่พิษมันมามีไผ่พิษท่าน มันมีไผ่ถูกแต่ความคิดเรามันเหมือนกัน อย่างถึงวันเนี่ยความคิดเรามันเหมือนกันนะเมื่อก่อน ความคิดเขาเหมือนกันขนาดว่าบ่เอาแล้วยังเอาอยู่อย่างก็แล้วแต่เลย อย่างว่าแล้วท่านก็ดูคนเดียว ปฏิเสธต่อหน้าเลยออกทีวีทั่วโลกบ่เอาแล้วก็ยังเอาอยู่อ่ะ ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่นะก็บอกอู้ฟังก็แล้วแต่เขาท่านว่าเนี่ยท่านเป็นกกต.ท่านหูดีเลยจุ มันก็ไม่เอาอีกเล่าก็ปั๊ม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  ถ้าเราถามว่าภัยพิษมันมีภัยพิษนะ เรื่องเหล้านี่นะท่านหนึ่งเสียทรัพย์ สองก่อการทะเลาะวิวาทสามเสียสติสี่เกิดโรคห้าบั่นทอนกำลังปัญญาหกถูกตีเตียนอันนี้เหล้า บุหรี่นั้น สมอง หนึ่งมะเร็งหนึ่ง ตะกี้รู้ไหมบุหรี่หนึ่ง ไอ้ยังก็ตะกี้ลืมละ ไอ้ยัง หนึ่ง ไอ้ยังอ่ะโป๊ไอ้ยังทุกลุงว่าอย่างลืมละบุหรี่อ่ะไอ้ยังวะ หนึ่งมะเร็งไม่ หนึ่งมะเร็งสองหลอดลมสามหัวใจสี่สมองห้ามะเร็งในกระเพาะปัสสาวะจะโปนี่ลุงจะเวลาไปบรรยายไหนเอาไปเป็นผู้ช่วยวิทยากรเนี่ย มันก็จะหูมันเป็นคนเปิดคอมรู้ตุ๊ลุงหรอก วันหน้าวันตาเอาใหม่เนาะท่านเนาะ ห้องประชุมบ่มีการมิตรแยกกันไปไหว้ไหน บ่ใช่ถามบ่ได้หรอ ห้องประชุมใหญ่ๆมันมีการมีก่อน
มีครับเอาไว้
มีแล้วยังเอาไปนั่งกูเนาะ
วันหลังนิมนต์ท่านมาบรรยาย นะฮะท่านบรรยาย
ท่าน แต่ท่านต้องพิจารณาหน่อยนึงก่อนจะเอามากำนึง มาถ่ายทอดสดนะ อันบันแล้วบ่หาย เรื่องเหล้าบุหรี่นะท่านพูดดีแต่ เขาจะว่าไผ่พิษไผ่ถูกก็ได้เป็นยายที่ท่านบอกว่าบุหรี่อันตรายเป็นยายท่านว่าเหล้าอันตรายเพราะคนไทยเขาคิดว่า กินเหล้าเพื่อเข้าสังคมมันก็เลยมาอันตราย ท่านนั่งด้วยกันสามท่านนั่งด้วยกันสมมติว่าท่านใครสูบบุหรี่ท่านเปียบุหรี่มาสูบอีหมอท่านโอ้ยกูเหม็นบุหรี่เว้ยท่านลุกหนีอ่ะปอดเต็มเต็มท่านได้ตัวเอง ท่านจกบุหรี่มาสูบท่านใครสูบบุหรี่ท่านเตียวไปทางนอกไปทางลุ่มหมดท่านเปียบุหรี่มาสูบมวนท่านก็ปอดท่านเต็มเต็มเป็นไปเพื่อตัวเอง ถ้าบอกเอามันเป็นปัญหากับครอบครัวใช่ ถามสักกรรมสมมติว่าท่านเมาเหล้าแล้วท่านเอาครอบครัวท่านนั่งรถไปอ่ะ กับท่านสูบบุหรี่อันใดจะปลอดภัยมากกว่ากัน ท่านคิดเอาอีก็แล้วแต่นะ ตุ๊ลุงแบบโยยงส่งเสริมให้สูบบุหรี่นะคนสูบบุหรี่มี5ประเภทประเภทที่1มีกับไฟกับบุหรี่ประเภทที่2มีแต่บุหรี่มันมีกับไฟ ประเภทที่3มีกับไฟแล้วมันมีบุหรี่ ประเภทที่4เป็นประเภทมีสักอย่างขอไปเลย ประเภทที่5ประเภทซองเป่าเอาซองเป่าใส่เสื้อก็หาประสูบจกหาหมดพอดีขอมวนนี่นะจะไปให้เดี๋ยวปอดมาสมบูรณ์ คนสูบบุหรี่มันเป็นอย่างอันท่าน อันคนเรานี่เราก็นะท่านขี่รถไปต่างจังหวัดไปอย่างไรท่านใครหลับนะ ยิ่งเมื่อวานนี้ท่านใครหลับสมมติท่านสูบบุหรี่เนาะ จอดรถสักคำมาแล้วอย่าง่วงนอนนะแม่มันเดี๋ยวคนง่วงนอนกันแล้วเดี๋ยวก็ท่านก็เตียวไปแวบตามห้องน้ำอย่างท่านเปี่ยมบุรีมาสู่สมวนความสดชื่นท่านจะเกิดขึ้นมาแห่งประมาณสัก 50% หรือ 60% แต่ถ้าท่านกำลังง่วงนอนเดี๋ยวแม่มันป้นไหวเดี๋ยวขอสักกระป๋องเอ๊ะ แล้วท่านจะขี่ก็ มันมาเอามันไปไม่ได้หรอกก็แล้วแต่ท่าน อันเหล้าก็เหมือนกันเสียทรัพย์ก่อการทะเลาะวิวาทแน่นอนเลย ผัวกับเมียจะผิดจะเถียงหัวกันจะฆ่ากันฟันกันน้องเรื่องย้อนเรื่องเหล้าเรื่องยากันท่านก็ลองเอาไปเกิดแล้วมันก็ผิดกฎหมายตัวเองอันหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายก็ฝากข้อคิดสำหรับวันนี้เพื่อกับท่านทั้งหลายแล้วแต่ท่านจะไปคิดพิจารณาตุ๊ลุงบอกได้ว่าตุ๊ลุงถูกหรือตุ๊ลุงผิดบรรยายที่ไหนก็จ้างตุ๊ลุงจะบอกว่าบรรยายตุ๊ลุงว่าถูก แต่รู้สึกว่าตุ๊ลุงกับท่านมันจะเคยปะอยู่กัน เคยเนาะท่านเนาะก็จับหน้าท่านได้อยู่แต่ก็ปะหลายๆงานอยู่แต่วันนี้มาปะกันบนนี้เนาะ โป๊ะถ่ายรูปห้องประชุมนี้ไว้ก็มา เอากระดานมาเกิ้งเนี่ย ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเผาป่า หมอกควันล้วนแสบตา สมน้ำหน้านครพิงค์ เขาจะว่าอะไรกันเลยน้ำหมูเฮาหมูตั้งทั้งหลายอยู่ด้วยกันฮักกันไปกันเนอะอันพี่น้องทั้งหลายเอาละก่อนที่จะจบเดี๋ยวตุ๊ลุงจะเพิ่นขอว่าขอตุ๊ลุงแปลงน้ำมนต์ให้น้อยหนึ่งท่านอนุโมทนาเป็นมงคลกับชีวิต มงคลชีวิตเนี่ยพี่น้องอะไรกันใดที่เราทำแล้วมันเป็นมงคลกับชีวิตเราก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยทำในสิ่งที่ดีสำหรับตัวท่านเถอะสิ่งใดที่ทำให้ท่านทุกข์ใจท่านจะไปทำนักหนาปาป้าสิ่งใดที่มันฝืนใจเกินล้ำไปท่านก็ไม่ต้องทำละ ท่านต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพราะเขาไม่ได้อย่างสักอย่างครับเขาจะได้อย่างนึงคือเขาได้ศัตรูเขาได้กัลยาณมิตรนะ ลองคิดใจให้ดีเลยตุ๊ลุงตึงวันเนี่ยตุ๊ลุงมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างซักอย่างอยู่ในไปเที่ยวมา10 กว่าปี ตึงวันนี้มีอย่าง ตุ๊ลุงเนี่ย พระภิกษุสามเณรตุ๊ลุงก็หาเงินหาทองเลี้ยงเขา ส่งเขาเรียนหนังสือสารพัดหลานตุ๊ลุงที่มาที่นี่นะก็ไม่ได้อวดนี่นะจบมาจากเมืองจีนเมืองฉงชิ่งพุ่นนะจากเป็นเณรน้อยๆไม่มีความรู้อย่างเลยพ่อแม่ละกันสมัยเมื่อน้อยๆ มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนหนังสือมีความสามารถท่าน วันหน้าวันตาถ้าท่านมีปัญหาอย่างเกี่ยวกับคนจีนนี่นะเพราะเขาเป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว ท่านมีจดเบอร์เขาไว้สักหน่อยสักหน่อยก็ได้สมัยเดี๋ยวมันอู้โทรศัพท์กันเนาะท่านเนาะเนี่ยมันก็ทำงานเมื่อกี้วันนี้ก็ไปอยู่ติดติดดอยมาแล้วก็ทำงานนะเขาก็ทำงานของเขาแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอราชภัฏเชียงใหม่อาจารย์พิเศษ แล้วก็ทำงานส่วนตัวของเขาด้วยบ้านหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายตุ๊ลุงก็เลยบอกว่าส่งเสริมเรียนหนังสือทุนการศึกษาวัดแม่ริมตุ๊ลุงฮื้อเดือนฮื้อปีหนึ่ง20,000 สตางค์20,000นักสำหรับคนตุ๊กน้อยสำหรับคนมีเงิน ส่งเสริมพระภิกษุสามเณรให้ได้มีการศึกษามีความรู้เนาะแล้วประเดี๋ยวนี้ที่อำเภอสะเมิงมาหลวงพ่อสะเมิงหลวงพ่อสะเมิงโทรอัน ปะกัน หลวงพ่อบอกว่าตุ๊ลุงขออัน รู้สึกว่าอายุพรรษาเปิ้นจะหนุ่มกว่าตุ๊ลุง อันตุ๊ลุงนี่อย่างขออันทุนการศึกษาเงินเณรวัดแม่ริมกับวัดอันผมกำเนิดเนี่ย เขาก็บอกว่า ได้การหลวงพ่อแต่ว่า จะเต้าใดบ่เต้าใดนั้นเดี๋ยวผมก็ว่ากันนะหลวงพ่อนะมันเป็นยังมาช่วยเณรผมพ่อได้กันเนี่ยแล้วตุ๊ลุงจะให้คำตอบเมื่อไหร่เขาบอกว่ารอตุ๊ลุงไปบรรยายที่กกต.มาก่อนบอกว่าอย่าง จะได้ว่ากับหมูนะเนี่ยแล้วแต่ใครไว้อะ แล้วหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่าน ที่ท่านนี้ฝากไว้เด้อถ้าผายใครเลี้ยงป่าอาหารป่าสระน้ำตุ๊ลุงนี้กว้าง มาตรงนี้ประมาณ15 เมตรยาวไปนี่150 เมตรน้ำลึก10 กว่าเมตรป่าตุ๊ลุงนี่นะเป็นหมื่นตัวท่านบ่ต้องว่าเป็นปันเป็นหมื่นตัว อาหารป่าตุ๊ลุงต้องซื้อเดือนนึงประมาณ 4-5 กระสอบกระสอบ400 กว่าบาทถ้ามีใครบริจาค เลี้ยงมันอินดูมันบ่ฮู้จะเยี่ยงใดท่านต้องไปทานด้วยสายตาท่านอย่าไปเชื่อตู้นะแต่ท่านต้องไป ถ้าท่านจะรู้ว่าที่ตู้อู้มันกี่เปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะเชื่อตุ๊ลุงได้ แม่บ้านพันลงตุ๊ลุงก็จ้างข้าวสารตุ๊ลุงก็ซื้อเจ้ามันเตอะปล่อยมันไปเลี้ยงชีวิตโดยชอบเจ้ามันมีอย่างมันก็ตายละนั่นเนี่ยขอให้สุขภาพเขาดีก็พอใจแล้วถึงวันนี้ บอกถ้าสุขภาพเขาดีมีเงินเมื่อใดมีเงินทองกองล้นพ้นภูเขาจะซื้อเอาชีวิตไว้ก็ไร้ผลอันความตายหมายไว้ทั่วทุกคนติดสินบนเท่าไรมันก็ไม่คืน ได้อีกสักอย่างมันมีเงินเป็น20 ล้านบุมันเป็นใหญ่มาเดียวบัดสบายมันเป็นใหญ่อ่ะอยู่ห้องยาห้องพิเศษมันจะพิเศษมากใดก็จ้างเดือนนี้พอเพทำมันอย่างนี้ทำมันอย่างนี้พอเพอยากทำมันอย่างนี้อยาก อ้างเหงาอ้างเงินเราไปได้อีกสักอย่างอ่ะ เพราะหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายก็ขึ้นพิจารณาเนาะขอบคุณอนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านต่อไปนี้เราจะถวายเนาะ ถวายปัจจัยแก่ทานกัน